พระเอกได้เคยให้คำสัญญากับสาวคนหนึ่งไว้ว่า ถ้าพวกเราได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง พวกเราจะประสบความสำเร็จแล้ว เวลาผ่านไป ทั้งคู่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง แต่ทั้งคู่ไม่ได้ประสบความสำเร็จ และสาวก็ได้พาผู้ชายคนใหม่มาโชว์ตัว พระเอกรู้สึกเสียใจจึงได้ไปดื่มกับเพื่อนเพื่อรักษาแผลใจ แต่เมื่อเขากลับมาบ้านก็ได้ไปพบกับสาวสวยคนหนึ่งที่ได้โดดเข้ามากอดเขา เขาจำไม่ได้ว่าเธอคือใคร แต่พอเธอเรียกว่าโอนี่จัง เขาก็นึกได้ทันทีว่าเธอคือน้องสาวต่างพ่อ ชื่อว่าโทโมโกะนั่นเอง แต่จู่ๆเธอก็หายตัวไปแบบไม่ล่ำลา พ่อก็บอกไว้แค่ว่าเธอไปเรียนต่อต่างประเทศน่ะ แล้วรู้ตัวอีกที เธอก็มาอยู่เตียงเดียวกับเขาแล้ว และเขาก็เหลือบไปเห็นของในกระเป๋าเธอ ซึ่งมันมีใบประกาศนียบัตรจากมหาลัยดัง ที่บอกว่าเธอเรียนจบปริญญาเอกแล้ว แต่เธอเพิ่งอายุ สิบแปด เองนะ เพก็ตกใจว่านี่เขามีน้องสาวเป็นถึงระดับด็อกเตอร์เลยงั้นเหรอ และต้องบอกเลยว่าโทโมโกะเนี่ยเธอเป็นคนที่ขี้แกล้งมากๆเลย ครั้งหนึ่งเธอเคยหลอกพระเอกว่ามีแมวจรจัดเข้ามาในบ้านรีบกลับมาด่วนเลย พระเอกก็รีบกลับไปแล้วรีบถามหาว่าไหนแมวก็ที่เห็นเนี่ยแหละ แมวจรจัดสำหรับใครที่สนใจโทโมโกะก็สามารถเข้าไปเจอเธอได้ในเกม Crazy Ones ซึ่งในตอนนี้ก็มีการ์ดของตัวละครโทโมโกะเข้ามาใหม่ด้วยที่ชื่อการ์ดว่าเจ้าเหมียวในโอวาทเป็นการ์ดสายโจมตีที่มีความสามารถในการสร้าง damage ทะลวง หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์โดยไม่สนค่า DEF ของศัตรูสามารถโหลดเกมมาเล่นได้โดยกดที่หน้า bio ของช่องได้เลย